ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ XMAX สี่ร้อย ซึ่งขณะนี้ผมกำลังเกาะติดความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ Yamaha ในยุโรปได้มีการนำรุ่น XMAX สี่ร้อย ออกจากหน้าเว็บไซต์ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือต้นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา จนถึงขณะนี้ XMAX สี่ร้อย เหมือนจะถูกยกเลิกการจำหน่ายในยุโรปไปเรียบร้อยแล้วครับ แม้ดูว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นนี้ แต่โดยส่วนตัวของผมแล้วไม่อยากเชื่อครับว่า Yamaha จะเลิกจำหน่าย XMAX สี่ร้อย ในยุโรป ผมยังมีความเชื่อครับว่า Yamaha นั้นกำลังซุ่มพัฒนาและเตรียมพร้อมจะเปิดตัว XMAX สี่ร้อย ในช่วงปลายปีนี้ที่งาน Eicma Show สองพันยี่สิบสอง วันที่ แปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงครับ มีความเป็นไปได้ครับว่า Yamaha นั้น น่าจะมีการออกแบบรูปโฉมดีไซน์ของ XMAX สี่ร้อย ใหม่ทั้งคัน เพื่อสร้างความแตกต่างระหว่าง XMAX สี่ร้อย และ XMAX สามร้อย รวมถึง XMAX หนึ่งสองห้า ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาจะใช้รูปโฉมดีไซน์ที่เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้ Yamaha ในยุโรปน่าจะมีการปรับโฉมดีไซน์ใหม่ ในขณะที่ XMAX สามร้อย และ XMAX หนึ่งสองห้า จะยังคงมีขายต่อไป แต่ว่า XMAX สี่ร้อย โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม น่าจะเผยโฉมให้เห็นกันในช่วงงาน Eicma Show อย่างแน่นอนครับ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา มีคำถามจากแฟนคลับ Yamaha มาอย่างต่อเนื่อง ว่า Yamaha เมืองไทยของเรานั้นจะมีการเปิดตัว XMAX สี่ร้อย กันหรือไม่ ซึ่งผมก็ตอบไปหลายครั้งหลายคราวในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาครับว่า ยังไม่ถึงเวลาของการเปิดตัว XMAX สี่ร้อย แต่อย่างไรก็ตาม ความต้องการของแฟนคลับ Yamaha ในเมืองไทย ต่างก็มีเสียงเรียกร้องอยากให้ Yamaha นำรุ่น XMAX สี่ร้อย เข้ามาขาย ซึ่งผมก็บอกไปแล้วครับว่า ราคาของ XMAX สี่ร้อย ที่ยุโรปนั้นจะแพงกว่า XMAX สามร้อย ประมาณ หนึ่งพัน ยูโร คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ สามหมื่นหกพันหกร้อย บาท ถ้าเป็นการนำเข้าจากยุโรปมาสู่ตลาดเมืองไทย บอกเลยครับว่าไม่สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่แตกต่างกัน สามหมื่นหกพัน บาท ถ้าผมเป็นผู้บริหาร Yamaha ในวันนี้ บอกเลยครับว่า ผมจะร้องขอยามาฮ่ามอเตอร์ญี่ปุ่น ให้มีการย้ายฐานผลิตเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี จากยุโรปมาอยู่ที่เมืองไทยของเรา ซึ่งจะสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตให้ไม่สูงจนเกินไป และสามารถส่งกลับไปขายที่ยุโรปได้ สมมุติว่าเราเอาส่วนต่างของราคาระหว่าง XMAX สี่ร้อย และ XMAX สามร้อย หนึ่งพัน ยูโร มาบวกเข้าไป ในราคาของ XMAX สามร้อย ในเมืองไทย ซึ่งขณะนี้วางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน แปดหมื่นหนึ่งพัน บาท บวกเข้าไปอีก สามหมื่นหกพันหกร้อย บาท ก็หมายความว่า XMAX สี่ร้อย จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท นี่คือการคำนวณราคาแบบคร่าวๆนะครับ เอาส่วนต่างที่ยุโรปมาเป็นตัวตั้ง แต่ถ้าหากว่าเป็นการผลิตเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี ในเมืองไทย ราคาหรือว่าความแตกต่างของราคานั้น น่าจะไม่สูงเท่ากับที่ยุโรปครับ ก็มีคำถามน่าสนใจครับว่าถ้า XMAX สี่ร้อย ผลิตที่เมืองไทย วางราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนหนึ่งหมื่น บาท แพงกว่า XMAX สามร้อย สักประมาณ สามหมื่น บาท คุณผู้ชมคิดว่าราคานี้แฟนคลับ Yamaha จะรับได้หรือไม่ สเปคของเครื่องยนต์ XMAX สี่ร้อย เป็นแบบสูบเดียว สามร้อยเก้าสิบห้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สามสิบสามจุดสองเก้าห้า แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที มากกว่า XMAX สามร้อย ประมาณ ห้าจุดสาม ตัว แรงบิดสูงสุด สามสิบหก นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที มากกว่า XMAX สามร้อย เจ็ด นิวตันเมตรครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของเครื่องยนต์กำลังแรงม้า แรงบิดเหนือกว่า XMAX สามร้อย อย่างสิ้นเชิง และก็แน่นอนครับว่า อัตราเร่ง ความเร็ว top speed ต้องมากกว่า XMAX สามร้อย อย่างแน่นอน จุดเด่นที่ XMAX สี่ร้อย เหนือกว่า XMAX สามร้อย ก็คือการมีดิสเบรกหน้าคู่ ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญที่บ่งบอกถึงความเหนือชั้นของ XMAX สี่ร้อย เพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้น ชิวบังลมหน้าเป็นแบบธรรมดาปรับด้วยมือ ถ้า XMAX สี่ร้อย รุ่นใหม่ เป็นชิวไฟฟ้าก็จะทำให้มีจุดขายเพิ่มมากขึ้น ไม่เป็นจุดบอดของตัวรถที่คู่แข่งมีจุดที่เหนือกว่า มาลุ้นกันดูครับว่าในงาน Eicma Show สองพันยี่สิบสอง วันที่ แปด พฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้ จะมีการเปิดตัว XMAX สี่ร้อย รุ่นใหม่หรือไม่ หรือ Yamaha จะยกเลิกการผลิต XMAX สี่ร้อย ไปเลยแบบถาวร อีกไม่กี่วันคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ